สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่องบิวเวเล Channel วันนี้ขอเสนอข่าวประจำวันที่ 16 มิถุนายน ทางด้านอาตาลันตาสโมสรในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีได้ประกาศชัดเจนว่า ถ้าทีมไหนอยากได้ตัวราสมุส ฮอยลุนด์ต้องยอมจ่ายอยู่ที่ 68 ล้านปอนด์ราวๆ 3,612 ล้านบาท และทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แสดงความสนใจ อยากได้ตัวราสมุส ฮอยลุนด์มาตลอดหลังจากที่ประทับใจกับฟอร์มการเล่นของเขา อย่างไรก็ตาม สิงโตน้ำเงินครามก็ต้องการอยากได้กองหน้าวัย 20 ปีรายนี้เช่นกัน และทางเดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่าบอร์ดบริหารอาตาลันตาได้พูดคุยกับเรื่องการตัดสินใจจะขายราสมุส ฮอยลุนด์ซึ่งจะมีสัญญาอยู่กับทีมอีก 4 ปีในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพวกเขาต้องการค่าตัวอย่างน้อยประมาณ 68 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ราสมุส ฮอยลุนด์ที่ใช้บริการ ESPN บริษัทเอเย่นต์เจ้าเดียวกับเอริก เทนฮาก กุนซือปีศาจแดง ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หวังที่จะมีข้อได้เปรียบตรงนี้เพื่อเจรจาคว้าตัวเข้ามาร่วมทีม กระนั้นอาตาลันตามีจุดยืนในเรื่องการขายนักเตะและตั้งเป้าค่าตัวเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดเพิ่งจะมีข่าวตัดสินใจล้มแผนการซื้อแฮร์รี่เคนกองหน้าท็อตแนมสเปอร์ทีมชาติอังกฤษ เนื่องจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว แถมพวกเขายังไม่ต้องการขายนักเตะให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ทั้งนี้อาตาลันตาเคยสร้างสถิติการขายนักเตะมาแล้ว โดยปล่อยคริสเตียน โรเมโรกองหลังชาวอาร์เจนตินให้กับสเปอร์ด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ ราวๆ 1,890 ล้านบาท ฉะนั้นพวกเขาจึงเชื่อว่าฮอยลุนยังหนุ่มยังแน่น และยังมีสัญญาอยู่กับทีมอีกหลายปี ควรจะมีค่าตัวสูงกว่านี้หลายเท่า ครับสำหรับอาตาลันตานะครับก็ได้ประกาศค่าตัวของราสมุส ฮอยลุนด์แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ 68 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมหรือไม่นะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบข่าวสารนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ